อินดี้อินทัชแจงแล้วปมฟาดข้อความเดือดกลางไอจีขอโทษทำให้ตกใจ เรียกว่าเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ หลังจากก่อนหน้านี้นักแสดงหนุ่มอินดี้อินทัชลูกชายสุดหล่อของบีธีรพงษ์เหลียวรักวงศ์และฮันนี่ภัสสรบุญเกียรติ ออกมาโพสต์ข้อความเดือดกลางอินสตาแกรมว่า ใครทำแม่ผมผมไม่ยอมนะครับ เดี๋ยวต้องเจอกันหน่อย ขณะที่ฮันนี่ภัสสรก็ได้ออกมาโพสต์ปกป้องลูกชายเช่นกัน โดยบอกว่า ใครทำลูกของแม่ แม่ก็ไม่ยอมเหมือนกัน รู้เรื่องนะคะท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับ ที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความห่วงใยและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดหนุ่มอินดี้ได้ออกมาชี้แจงถึงสาเหตุโพสต์ข้อความเดือดดังกล่าวแล้วว่าเป็นเพียงการโปรโมทละครเท่านั้น โดยระบุข้อความว่า ขอโทษทุกคนที่ทำให้ตกใจนะครับ ไม่ได้ตั้งใจนะ ขอฝากละครด้วยครับ งานนี้ทำเอาคนบันเทิงและแฟนคลับโล่งอกกันยกใหญ่ พร้อมเข้ามาคอมเมนต์รอติดตามผลงานของหนุ่มอินดี้กันเป็นจำนวนมากค่ะ